หรือนี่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 นี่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  หรือนี่
อือฮึ
แต่รักว่าไม่ดีอ่ะคนไปเดทกันเขาต้องแต่งตัวยังไงอ่ะ ทำไงให้เนียนดีครับ ต้องใช้ของคู่กันหรือเปล่า หรือว่า ต้องใส่เสื้อสีเดียวกันไหมครับจะได้ดูเหมือนคนเป็นแฟนกันแล้วก็น่ารักด้วย
อืม แค่เป็นตัวเองก็พอละครับ ที่รักน่ารักอยู่แล้ว
เดี๋ยวนี้พี่ฟ้าเก่งขึ้นเยอะเลยนะเนี่ย หยอดเนียนขึ้นเยอะเลย